ครับ เราก็จะวนจนครบ3ไม้
ครับ ก็ขอบพระคุณครับสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการกับพวกเรานะครับขอบพระคุณไปยังอาแอดด้วยนะครับ
พี่แอดสำเร็จ
วันนี้ว่างจากคอนเสิร์ตนะครับคาราบาวไม่ได้ออก
ไม่ได้ออกทัวร์ ก็เลยได้แวะ มา2 วันแล้วนะ
ครับผม ขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับอาเจียบดินด้วยนะครับผมถ้าไม่มีกระตั้วก็มาดูสิงโตก่อนนะ
ตัวเขายังเล่นอยู่
เล่นอยู่ปีละครั้งเขาบอกว่าเขาเล่นแค่ปีละครั้งงานไหว้ครูมีงานโป้อย่างเดียว
ปีนึงเล่นครั้งเดียว
แล้วแต่อารมณ์เขา
บอกให้อยู่บ้าน เดี๋ยวติดต่อไปเล่นหน่อยคุณเจี๊ยบ
ครับผม
ไปเล่นที่ปัตตานี
ได้ ไปแห่
ครับเรามาชมกันต่อเพื่อนพ้องน้องพี่เหมือนเดิม
ครับผม
เราพี่น้องกันครับ
ครับ
ช่วยกันดูช่วยกันรับ
ครับผม
อย่าให้มีวงว่าง
ก็ขอบพระคุณครับ ก็นะครับเป็นอีกหนึ่งทีมงานนะครับที่ตอนนี้ผลงานพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ครับผม
ศิษย์หลวงปู่พูนนะครับขอบพระคุณครับ ทุกกำลังใจที่มอบให้ด้วยครับ
ทีมงานบ้านเป็ดครับ เป็นคณะที่หนึ่งไม้ที่สองครับศิษย์หลวงปู่พูนครับ
ขอบพระคุณเสียงตบมือครับทีมงานศิษย์หลวงปู่พูนครับ ขอบพระคุณไปยัง เจ๊แมงด้วยนะครับเจ๊แมงนะครับผมขอบพระคุณไปยังซ้อแมงด้วย
เจ๊เด่นมาป่ะเจ๊เด่นบางสแก ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆคณะ นะครับที่ช่วยกันรับช่วยกันดู นะเราดูเด็กเพื่อความปลอดภัย
ของกินไปยืนดูสิงโต
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ
นะครับ ยืนดูสิงโตครับ
ลูกหลวงพ่อฉันสมอคณะที่สอง
เรา
ไม้ที่สอง
ทางกองดูกองดูสูงกันบ้าง หันมาทางกองดูกองดูสูงกันบ้าง นะครับตอนนี้เงียบเหงาเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนทอง นะครับเชิญเลยนะครับหีบศพนะครับ ดูหีบศพเนี่ยเขียนนี่ครับเขียนตามนี้เลยอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ใคร ให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้วให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับเขียนแล้ววันสุดท้ายพรุ่งนี้เราจะเอาผ้าบังสกุล
ไม่ต้องรีบนะฮะ ทำการแข่งขัน
เอาผ้าบังสกุลสื่อถึงแล้วก็เผากระดาษที่ท่านเขียนนี้
ทอด
มาแล้วสังฆทานพอพูดปั๊บความเงียบเหงาก็มาแล้วนะครับมากันแล้ว
ซ้าย ขวาลองมือไปทีเดียว
ชื่นใจ นะครับพอเราบอกว่าเงียบเขามาบ้าง
เลยจับซ้าย
ก็ยังดี เห็นไหมครับ
ขวา
ผ้าป่าลอยฟ้าแบงแดงมาอีกกันแล้วอีกหนึ่งใบ
ตั้งไว้อย่างนี้เลยครับผมซ้ายตรง
แล้วก็อย่าลืมเป็นรอบ
ขวา
ซุ้มมงคล
ไป เฮ้ยถอยหลังหน่อยเอิร์ธ
นะครับรอบซุ้มมงคล
เฮ้ยข้างล่างบอกเด็ดพี่อา ยืนทำไมไปหมวยซ้าย ขวา ไป ดีเข้าซ้ายหน่อยตรงซ้าย ตรงขวาไม่ต้องสนใจนะยืนตึงๆไป ดีว่าไงหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองหมวยดันน้องไว้คำซ้ายคำขวาปล่อยหนึ่งสองสามเจง ดี ขอดังมา เก็บหนึ่งเก็บสอง
นี่นะครับ
หวยมา
สิงโตวันนี้ ต่อ 6 ชั้น
เก็บหนึ่งเบา
ทุกคณะ
สองเบา
ต้องมา 5 ชั้นเชิญครับจะมาซื้อหีบศพก็ได้นะครับมาเขียน
ช้าลง
ชื่อนะกับบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ใครได้เลยครับผมแล้วก็ใส่ลงไปในหีบนะครับใส่ลงไปในหีบเงินก็ใส่ลงไปในตู้ไปรษณีย์
ขอบพระคุณเสียงปรบมือ ลูกหลวงพ่อฉันสมอครับคณะที่สองไม้ที่สองผ่านไปนะครับโอ้โห
ท่านมาเคราะห์หรือ
แฟนคลับข้างๆนี่
มาร่วมกัน
และแฟนคลับข้างๆนี่ประมาณก็มี50ขึ้นนะครับแต่ละคนนะครับผม
อายุเหรอ
ครับใช่
คณะที่สามไม้ที่สอง
ครับผมลูกเจ้าแม่กวนอิมครับ
น้ำดื่มอยู่ด้านนี้นะฮะน้ำดื่ม
นะครับก็ขอบพระคุณครับ
อยู่ในลัง ครับ
ทุกทีมงานนะครับผม นะครับขอบพระคุณไปยังนะครับพี่หนิงเขานอนเจ๊ปุ๊กเขานอนด้วยนะครับขอบพระคุณไปยังเฮียฮงแล้วก็ทีมงานศิลปินมีทุกท่านนะครับลุงหมูพี่มอส
ครับ
ขอบพระคุณพ่อครัวแม่ครัวครับ
คุณพ่อดำคุณพ่อดำอยู่ตรงไหน
เหมือนเดิมครับเพื่อนพ้องน้องพี่ช่วยกันรับช่วยกันดู เราพี่น้องกันครับ
ลูกชายอยู่ตรงกองอำนวยการนี้คุณพ่อดำ ลูกชายชื่อก้าว นะครับ รออยู่ตรงนี้ไม่ต้องร้องลูกไม่พ่อไม่ไปไหนหรอก นะครับรับรองพ่อไม่ลืมลูก มัวแต่ดูสิงโตเพลินหรือเปล่าคุณพ่อดำ นะครับคุณพ่อดำ ลูกมายืนรออยู่ตรงนี้ นะครับเมื่อได้ยินเสียงแล้วมารับลูกชายด้วย มาแล้วไหมนี่ใช่ไหม นี่ได้เจอแล้ว ไม้ที่สอง คณะที่เท่าไหร่ คณะที่สามไม้ที่สองคณะที่สาม แต่เดียวจะห้าคณะและ ถึงไม่น่าถึงทุ่ม นะครับก็ต้องขอประชาสัมพันธ์นะครับให้ พ่อแม่พี่น้องที่มา งานประจำปีหลวงปู่นะครับท่านใดอยากจะ บูชานะครับ มีแล้วมารับไปแล้ว จองบูชานะครับเหรียญพระพุทธไทยธรรมคุณากร นะครับพระประธานประจำพระอุโบสถวัดโคนอนเขตภาษีเจริญของเรานี้นะฮะเสริมคุณ บารมี ศักดิ์ศรีตนนะครับเสริมสิริมงคลแก่ครอบครัวนะครับอนุสรณ์พระพุทธปฏิมาแห่งพระ ราชศรัทธานะครับอันนี้เป็นชื่อ พระราชทานนะครับโดยได้รับพระราชทานราชานุญาตจัดสร้าง นะครับ พระบูชาหน้าตัก9 นิ้วนะครับ องค์ละ 10,000 บาท สร้าง
ครับขอเสียงตบมือดังๆเลยครับนะฮะผ่านครับหนึ่งคณะ
99 องค์ บูชานะ 5 นิ้วหน้าตัก5 นิ้ว
ลูกเจ้าแม่กวนอิม
5,000 บาท
เดี๋ยวขออนุญาตประกาศนะครับใครลืมลูกไว้ใครลืมลูกไว้
สร้าง 196 องค์
ขอบคุณเพื่อนเอ๋ย เช่นกันครับเพื่อนพ้องน้องพี่ช่วยกันรักช่วยกันดู นะ คณะที่สี่ลูกหลวงพ่อวิเชียรมุนี ไม้ที่สองครับ
วันที่ 13 มิถุนา จะมีการ พุทธาภิเษกณพระอุโบสถของวัดโคนอน นะครับณพระอุโบสถของวัดโคนอนวันที่ 13 มิถุนาใครจะมา
เบานะเบาตั้งใจเลยตั้งใจดีนะ
ร่วมพิธีก็ขอเชิญได้นะครับ
นั่นเลยนะฟิวนะแจ็คช่วยกันนะท็อป
อันนี้ก็กลับเข้ามา อันเดิมของเรา
ยกค้างเลยยกท้ายก่อน
นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่า
ไปดีนะอ้วนไม่ต้องรีบนะครับดี
ให้
มามือมา
ประกาศด้วยให้มา 3 ใบเขียนชื่อกำกับว่า
ได้พ่อได้ ขวาไปอ้วนทีเดียวเดี๋ยวก่อนไปดีก่อนปักหลักดีก่อนว่าอะไรนั่นก่อน
หลวงพ่อกำกับมาเลย นะครับ
ได้แล้วนะบีบเลยครับนั่งบีบเลย
ขอเชิญนะครับทำบุญหีบศพก็ตามกำลังศรัทธานะครับเขียนชื่อ
ออกซ้าย ขวา เอาแบงตรงไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปดีพัดก่อน
แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ใครผู้ใด
ไปมันก่อน
นะครับแล้วก็ใส่ไปในหีบเงินใส่ลงไปในตู้ตามกำลังศรัทธา
แบ็คซ้าย ขวาเดี๋ยวแล้วแบงตรงนิ่มๆเลยนะนิ่มๆดีมากนิ่งเลย
ตามกำลังศรัทธาผ้าป่าลอยฟ้าก็
เหยียบซ้ายจิกเบาๆเหยียบขวาจิก
ติดกันได้ วันนี้ไม่มีแบงค์ 500 ไม่มีแบงค์พันมาเลย
ยืดไปนิ่ม อ้วนเก่งนิดนึงนะดีนิ่งนะตรงเลยเฟลเบาๆเฟลซ้ายนิ่งดี
มีมา 2วัน เมื่อวานนี้มีแค่แบงค์ 500 วันนี้ยังไม่มีมาให้เห็นเลย
เฟลขวาเฟลตรงๆเลยดีมาก เบาๆนะเฟล เหยียบซ้ายจิกรอมือพี่แจ็คนะเบาๆเหยียบขวาจิกไม่ต้องรีบตึงๆดีมากส่งน้องเบาๆเลยินิ่งแล้วนะตั้งซ้ายนิ่งดี
นะครับวันนี้ยังไม่มีใครจะมาประเดิม ให้ สวยๆสักหน่อยก็ขอเช ญ สังฆทานก็ ได้นะครับตามกำลังถ้าไม่มีเศษก็
ตั้งขวานิ่งดีท็อปไปหนึ่ง อันซ้ายเบาๆดี อันตามเหยียบเลยเบาๆเหยียบซ้ายเรามือพี่เฟล
ไม่มี แบงค์ย่อย ก็แลกได้นะครับกับคุณพี่กมล
อันตามเหยียบขวาจิกซ้ายเยอะเป็นตรงหนึ่งสองสามตามหน้ามาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
นะครับวิยาวัจกรหิรัญยิกของเราของวัดนอน ได้
ตอดซ้าย
นะครับมานั่นกันนี่
ตอดขวาทบกันนิดนึงนะดีมากเดี๋ยวก่อนพัดก่อนเฟลไหนตามมาเบาๆเรามือพี่แจ็คนะแจ็คเก่งนิดนึงนะเบาๆตอดซ้ายท็อปเอาให้อ่ยู่อ้วนเอาให้อยู่เก็บซ้ายเก็บขวาเดี๋ยวก่อนแจ็ค
เหยียบหัวตัว 3 ตัว 4 โอ้ ย อันนี้ใครเอ ย นี่ละครับความสามารถส่วนตัวห้ามเลียน แบบ วันนี้มาเด็กๆทุกคณะ วันนี้มาเด็กๆทุกคณะรับรองได้มีกำลัง ใจทุก
ขอบพระคุณเสียงตบมือ
ครับ
ลูกหลวงพ่อวิเชียร สุดยอดเลยนะครับ
กำลังใจของการแสดง
ก็ผ่านไปนะครับลูกหลวงพ่อวิเชียรมุนีนะครับ
เหมือนเดิมครับเพื่อนพ้องน้องพี่เราช่วยกันดู ไม่ต้องรีบนะครับนะฮะไม่ต้องรีบ
ขอบพระคุณไปยังเฮีย นะครับเฮียไหนเฮียมิกนะครับผมเฮียทองแดง มาให้กำลังใจกับทุกท่านทุกคณะด้วยนะครับวันนี้นะครับ เขาจะมีอ่างเปาให้ทุกคณะเลยนะครับ
วันนี้มาช้านะเฮียอีกที มาช้า ครับเรามาชมกันต่อครับ ลูกเจ้าพ่อพระการ
ก็ถูกใจ
ไม้ที่5ไม้ที่2
ไม่มีกำลังที่จะ
ชมกันต่อครับ
อยากจะได้ยินเสียงตบมือดังๆมัดจำไว้เลยครับ
ไปซื้อโลง ก็มาขอกันวัดคนนอนเรื่อย ขอกันอยู่บ่อยพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้ให้ไป หรือใครอยากจะทำทั้งลูกแต่ปีนี้อำนวยสุขไม่ได้มาธรรมดามา ทุกปีปีละหนึ่งลูกไม่ได้จัดมา3 ปีปีนี้จัดหรือไม่รู้ว่าวัดคนนอน ไม่รู้ว่าวัดคนนอนจัดงานประจำปีเลยไม่ได้มาร่วมกัน นะครับซื้อ โลงศพถวายวัดคนนอน เพราะเขาจะซื้อทีละหนึ่งลูกเราจำได้เพราะเราอยู่ตรงนี้แล้วใครจะมีความประสงค์ไปลอดซุ้มมงคล หน้าบานที่เห็นนี้ก็จะไปอยู่ตรงที่หน้าพระประธานชั้นล่างพระบารมีไทยมีที่หน้า นะครับซุ้มนี้จะไปติดตั้งตรงนั้นท่านก็ได้มา ลอดซุ้มกัน คณะที่5ไม้ที่2เดินอีกแล้วนั่นเดินโดยไม่ประคองไหมดี เหยียบหัวตัวสี่ เหยียบหัวตัวสี่ ค่อยลงกันนะจ๊ะ มอเตอร์ไซค์นะครับจอดในลานพระอุโบสถ เรามีที่กว้างขวางรอบโบสถ์เลย
ขอบพระคุณเสียงปรบมือครับผม
ท่านจอด
นะครับ
เมื่อท่านไหว้หลวงปู่ลงมาแล้ว
เหยียบหัวตัว 2นะครับเหยียบหัวตัว4 ครับชู1 นะครับย้อนบ่าครับ
ก็มาเสริมต่อดวงชะตา
ลูกเจ้าพ่อพระการ ขอบพระคุณทุกท่านครับขอบพระคุณไปยังทีมงานศิลปินปีด้วยครับ
ครับผม
ดีครับก็มาให้การดูแลครับพวกผมน้องพี่นะครับขอบพระคุณของพี่มอสครับ ก็นะครับทีมงานทุกท่านเลยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ
ไปไหนมาทำเรื่องค่าไฟ
พวกพ้องน้องพี่ครับช่วยกันรับช่วยกันดู
ทานของ
เราพี่น้องกันครับ
เขาใหญ่ๆเลย
ขอบคุณธุรกิจพ่อแก้ว
ครับผม
ทานแน่นอน
ขอบคุณทีมงานพ่อแก้วทุกๆคน
ทุกท่านเลยนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณนะครับคุณเต๋าก็ออกมาช่วยเขารับด้วยเหรอครับ
คุณเต๋าคุณพล
อ๋อ โอเคครับจะไปเกะกะกันหรือเปล่าครับคุณเต๋าครับ
เขาออกมาช่วย
อ๋อ โอเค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 
ดู คุณเต๋าก็มีน้ำใจนะคุณพลเจริญพร
คณะที่6ครับไม้ที่2ครับทีมงานศิษย์หลวงพ่อแก้วครับ
ของ ใครลืมขนมไว้ที่โต๊ะ ทำบุญลงศพ ใครลืมขนมไว้ที่โต๊ะทำบุญลงศพมารับด้วยไม่มีค่าไฟ มาแล้ว เลยนะครับถึง จะบุญที่อุทิศให้ใคร นะถ้าไม่มีใครญาติของเรายังไม่ได้ จากไปก็จะให้เจ้ากรรมนายเวร ให้เจ้ากรรมนายเวรไว้ นะฮะที่เขาเป็นของเราเขาจะได้มารับไปจะได้พ้นไปจากเรา นะครับที่ติดตามตัวเราโดยไม่ดี ที่ว่า สิ่งไม่ดีมาหาเราก็จะได้พ้นจากเราไปเพราะเราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาไป นะครับถึงเจ้ากรรมนายเวร
ขอบพระคุณเสียงตบมือครับผมนะครับทีมงานศิลปพ่อแก้วนะครับเป็นคณะที่6ไม้ที่2ผ่านไปนะครับ
ครับผม ก็
แล้วก็นะครับมาถึงคณะที่1